สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในช่องของ Am Saralatte ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไม่ได้ pick a card กันในหัวข้อที่ว่าคนที่คุณแอบชอบนะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะและมีแนวโน้มที่จะพัฒนาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะวันนี้นะคะเราจะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมดห้ากองนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการเวลาในการเลือกนะคะสามารถหยุดวิดีโอนี้ได้ก่อนนะคะแต่ถ้าใครนะคะที่พร้อมที่จะฟังแล้วนะคะไปรับชมกันเลยค่ะค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะเรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณแอบชอบนะคะ เขาคิดยังไงนะคะเวลาเขานึกถึงคุณเนาะเขานึกถึงเรื่องอะไรนะคะ ไพ่ที่คุณได้นะคะเป็น Queen of Pentacles นะคะเวลานึกถึงคุณนะคะเขาคนนี้นะคะจะนึกถึงผู้หญิงนะคะที่ฐานะดีเพียบพร้อมนะคะดูสวยดูดีดูมีระดับนะคะเป็นผู้หญิงเกรดพรีเมียมค่ะ เขามองคุณค่อนข้างดีนะคะจากรูปลักษณ์ภายนอกของคุณนะคะแล้วถ้าถามว่าเขานะคะชอบคุณไหมนะคะไพ่บอกว่า yes นะคะเขาคนนี้นะคะชอบคุณนะคะ มีใจค่อนข้างที่จะชอบคุณเลยนะคะมากกว่าครึ่งหนึ่งเลย แล้ว เขานะคะจะทำยังไงกับคุณในอนาคตนะคะเขาจะ take action อะไรนะคะ ไพ่ที่คุณได้นะคะอันนี้เป็นไพ่ที่ออกมาเตือนนะคะว่าในอนาคตนะคะเขาอาจจะทำอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าเขาหักหลังคุณหรือเปล่าหรือเขาคนนี้นะคะเขามีอะไรแอบแฝงมาตั้งแต่ต้นคือเขาเข้าหาคุณแบบเพราะว่าเขามีจุดประสงค์อะไรบางอย่างไหมนะคะ เป็นไปได้ว่าคุณน่ะอาจจะเป็นผู้หญิงที่สวยดูดีมีระดับนะคะแล้วก็มีผลประโยชน์ให้กับเขานะคะทำให้เขานะคะอาจจะเข้าหาคุณน่ะ คุณอาจจะมองว่ามันเป็นเพราะเรื่องผลประโยชน์เป็นเพราะเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกเขาอาจจะไม่ได้รักคุณจริงไหมนะคะมันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณนะคะเกิดความลังเลสงสัยเอะใจนะคะว่า คนคนนี้เนี่ยเขาชอบคุณจริงๆหรือว่าเขาเข้ามาเพราะมีจุดประสงค์บางอย่างที่ไม่สุจริตเอ่อมีเหตุอะไรแอบแฝงเข้าหาคุณไหมเนาะ แล้วไพ่ถามว่าถ้าเกิดความสัมพันธ์ของคุณนะคะกับเขาในอนาคตนะคะมันจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันเมื่อไหร่นะคะไพ่บอกว่า not the right time นะคะเพราะว่าเหมือนคุณนะคะจะจับสังเกตได้เนาะคุณก็เลยยังไม่พัฒนานะคะตราบใดที่คุณยังไม่เคลียร์นะคะว่าเขาคนนี้นะคะมี มีจุดประสงค์อะไรแอบแฝงไหมเขาชอบคุณจริงๆไหมนะคะถ้าเกิดคุณยังไม่เคลียร์นะคุณก็จะยังไม่พัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ คือคุณจะต้องสืบให้แน่ใจก่อนเนาะว่าเขาคนนี้นะคะเขา เขามีอะไรแอบแฝงไหมเนาะอืม แล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอนาคตนะคะสมมติว่ามันเคลียร์แล้วเนาะ แบบว่าทุกอย่างมันเริ่มมาชัดแล้วอะค่ะความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปในทิศทางไหนนะคะ ไพ่บอกว่า New Love นะคะ เป็นไปได้ว่าถ้าเกิดทุกอย่างมันเคลียร์แล้วอ่ะ คุณอาจจะเริ่มต้นใหม่กับเขาก็ได้นะคะ แบบว่าเริ่มไปที่จุดเริ่มต้น อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้ใหม่ตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าไม่คุณก็เขานะคะ อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตก็ได้ค่ะ มีความรักใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ มาต่อกับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ว่าคนที่คุณแอบชอบนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ก่อนอื่นเลย เรามาดูกันนะคะว่าเวลาเขานึกถึงคุณเนี่ย เขานะคะรู้สึกยังไงนะคะ เขานึกถึงเรื่องอะไรเนาะ ใบแรกที่คุณได้นะคะเป็น Page of Wands ค่ะ ซึ่งเขาคนนี้นะคะ เวลานึกถึงคุณเนี่ย เขาจะนึกถึงเด็กน้อยนะคะ คนหนึ่งเนาะ เป็นไปได้ว่าคุณกับเขานะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกันกับเรื่องการเรียนการงานนะคะ เขาก็จะนึกถึงคนที่แบบทำงานด้วย คนที่เรียนด้วยกัน แล้วก็เป็นรุ่นน้อง เป็นคนที่เด็กกว่า หรืออายุน้อยกว่านะคะ ถามว่าตอนนี้เขาชอบคุณแล้วหรือยังนะคะ ไพ่บอกว่า no นะคะ ตอนนี้นะคะเขายังไม่ได้ชอบคุณนะคะ คือเขาอาจจะยังมองว่าคุณเป็นแค่รุ่นน้องหรือเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะ ในตอนนี้ ถามว่าในอนาคตนะคะ เขาจะ take action อะไรกับคุณไหมนะคะ ในอนาคตนะคะ เขาจะเข้ามาแบบคล้ายๆ คือเขาไม่ได้เข้ามาหรอก แต่ว่าเขาเป็นตัวของเขาเอง เขาเป็นคนเก่ง คนมีความสามารถ คนน่าสนใจ เขาจะมาทำให้คุณหวั่นไหวเอง คือเพราะว่าเขาแบบ เขาเป็นตัวของเขาที่มันเหมือนเขามีความสามารถเยอะ เขาดูดี เขาตรงสเปคคุณ คุณก็รู้สึกหวั่นไหวไปกับเขานะคะ โดยที่เขาไม่ต้องทำอะไรเลย ใช่ แล้วแนวโน้มในการพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณแอบชอบเนี่ย โอกาสในการพัฒนาเนี่ยค่ะ อีกนานไหมเนาะ ไพ่บอกว่าโอกาสในการพัฒนานะคะ ก็อีกประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ ถึงจะมีโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นค่ะ ถามว่าแล้วความสัมพันธ์ที่มันจะพัฒนากันในอีก สองถึงสาม เดือนเนี่ย มันจะไปเวไหนนะคะ ไพ่บอกว่าเป็นฮันนีมูนนะคะ เป็นไปได้ว่าคุณกับคนที่คุณแอบชอบเนี่ย อาจจะได้มีการไปทริปเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาต่อกับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณแอบชอบเนี่ย เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เวลาเขานึกถึงคุณเนี่ย เขารู้สึกยังไงนะคะ ไพ่ใบแรกที่คุณได้นะคะ Knight of Cups นะคะ เขาอยากเข้ามาจีบคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเวลาเขาเห็นคุณเนี่ย เขารู้สึกเขาปิ๊งนะคะ เขารู้สึกว่าแบบมันโดนใจ มันใช่เลยนะคะ คนคนนี้ คือเขารู้สึกถูกใจคุณนะคะ เขารู้สึกว่าแบบคุณน่าจีบ น่าสนใจนะคะ เป็นผู้หญิงที่น่ารักในสายตาเขาเนาะ แล้วถามว่าตอนนี้เขาชอบคุณแล้วหรือยังนะคะไพ่บ่งบอกว่าเป็นเป็นอาการที่ชอบนะคะ แต่ว่าชอบเล็กๆ เป็นระยะเริ่มต้นนะคะ เขายังไม่ได้ชอบคุณเยอะ แต่เริ่มแบบมีใจให้คุณบ้างแล้วนะคะสำหรับคนคนนี้เนาะ ถ้าถามว่าในอนาคตนะคะ เขาจะ take action อะไรกับคุณนะคะไพ่บ่งบอกว่าเขานะคะจะเข้าหาคุณนะคะ เขาจะคอยดูแลเอาใจใส่ take care คุณนะคะ อย่างที่บอกว่าเขาอะอยากจีบคุณ อยากเข้าหาคุณ แล้วเขาก็เริ่มชอบคุณแล้วเนาะ แล้วถามว่าแนวโน้มในการพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ มันจะพัฒนาตอนไหนเมื่อไหร่ หรือมีโอกาสก้าวพัฒนาไปอีกขั้นนะคะ เมื่อไหร่นะคะไพ่บอกนะคะว่า take action นะคะ คือตอนนี้มันก็เป็นช่วงจังหวะที่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันก็พัฒนาแล้วนะคะ เพราะมันมีการ take action จากฝั่งเขา แต่ถ้าอยากให้มันเร็วขึ้นนะคะ ฝั่งคุณนะคะก็ต้องมีการ take action บ้างนะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ พัฒนาได้เร็วขึ้น ถามว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ มันจะพัฒนาไปในทิศทางไหนในอนาคตนะคะไพ่บอกว่า give your relationship a chance นะคะ เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอนาคตเนี่ยจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ขอโอกาสในการคบกันนะคะ ขอโอกาสในการที่จะเป็นแฟน ขอโอกาสให้เขาได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้น จากคนคุยเป็นคนสนิท คนสนิทเป็นคนรู้จักแบบใกล้ชิด เป็นแฟนนะคะ หรือเป็นคนที่จะแต่งงานด้วยนะคะ ก็จะมีการขอโอกาสในการเป็นคนเข้ามาเป็นคนสำคัญในชีวิตของกันและกันค่ะ ค่ะสำหรับคนกองที่สามนะคะ ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เรามาต่อกับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ มาดูกันนะคะว่าคนที่คุณแอบชอบเนี่ย เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ก่อนอื่นเลยเวลาเขานึกถึงคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงเนาะ ไพ่ขึ้นมานะคะสามดาบ คือเวลาเขานึกถึงคุณเนี่ย เขารู้สึกเหมือนมันเจ็บปวดในหัวใจนะคะ มันเหมือนเป็นความรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีแฟนแล้ว หรือว่าเขานะคะอาจจะมีแฟนแล้ว หรือใครบางคนอาจจะยังลืมคนเก่าไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์มันเลยดู toxic นะคะ เวลานึกถึงกันและกันเนาะ ค่ะแล้วความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้เนี่ย ในตอนนี้เขาชอบคุณแล้วหรือยังนะคะทำไมความสัมพันธ์มันถึงเป็นแบบนี้นะคะไพ่ขึ้นว่า there's something better นะคะ คือไพ่บ่งบอกว่าไม่ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ จะเป็นรูปแบบไหนเนาะ ไม่ว่าคุณจะมีเจ้าของ เขาจะมีเจ้าของ หรือใครบางคนยังลืมคนเก่าไม่ได้นะคะ แต่ว่า ความรู้สึกที่คุณมีต่อกันนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แท้จริงนะคะ มันเป็นความรู้สึกดีๆที่มีให้ต่อกันนะคะ แต่มันแบบว่าถูกแบ่งโดยสถานะ โดยศีลธรรมนะคะ มันทำให้รู้สึกกันมากไปกว่านั้นไม่ได้ แต่มันจะมีมิตรภาพดีๆระหว่างกันค่ะ พูดง่ายๆก็คือมันยังชอบกันไม่ได้ แต่ว่ามันก็รู้สึกดีต่อกันประมาณนี้ ถามว่าแล้วในอนาคตนะคะ เขาจะ take action อะไรกับคุณไหมนะคะ ในอนาคตนะคะ คนคนนี้นะคะ จะขีดเส้นแบ่งในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เอาไว้ว่าคนอย่างคุณเนี่ย จะคุยกับเขาได้แค่ไหน คุณจะติดต่อไปเที่ยวกับเขาได้แค่ไหนนะ เขาจะแบ่งแบบ status อย่างเช่นคุณเป็นเพื่อนเขาเนี่ย ขอบเขตของการเป็นเพื่อนเนี่ย เขาก็จะระบุว่าติดต่อได้แค่นี้นะ หลังสี่หลังสี่ทุ่มก็คือติดต่อเขาไม่ได้แล้ว หรือยังไงก็ตามเนาะ เขาจะแบ่งชัดเจนขึ้นนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะมีเส้นกั้นในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ ถามว่าแล้วโอกาสการพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไปอีกขั้นเนี่ย มันจะเป็นเมื่อไหร่เนาะ ไพ่บอกว่าภายใน สองถึงสาม สัปดาห์นี้นะคะ มันก็จะเริ่มเห็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาขึ้นระหว่างคุณกับเขาค่ะ แล้วความสัมพันธ์นะคะ จะพัฒนาขึ้นไปในรูปแบบไหนนะคะ ไพ่บอกว่าให้ pay attention to the red flag นะคะ ก็คือให้สังเกตสัญญาณเนาะ ว่ามันมีสัญญาณเตือนภัยอะไรบางอย่างอย่างที่บอก ถ้าเกิดเขาเริ่มขีดขีดเส้นกั้นความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณกับเขาแปลว่าเขาอาจจะไม่ได้มองคุณเป็นคนสำคัญขนาดนั้นนะคะ อาจจะมองคุณเป็นแค่คนสำรอง ตัวสำรอง คนคุยแบบทั่วไป แค่เพื่อนหรือแค่รุ่นน้องคนสนิทก็ได้นะคะ คือความสัมพันธ์อะถ้ามันมีอะไรที่มันบอกว่าคุณยังไม่ใช่ หรือเขาไม่ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณในฐานะที่มันควรจะเป็นเนี่ย ไพ่ก็มาบอกว่าให้คุณนะคะ ให้สังเกตสัญญาแล้วก็อย่าหลอกตัวเองอีกต่อไปเลยนะคะ ก็ให้ลองคิดดูนะ เพราะคน คนที่จะรู้ดีที่สุดอะคือตัวคุณเองว่ามันพัฒนาไปต่อได้หรือเปล่า ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สี่นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ห้านะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณแอบชอบเนี่ย เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เวลาเขานึกถึงคุณเนี่ย เขานึกถึงยังไงเนาะ คนคนนี้นะคะ เขาค่อนข้างเครียดนะคะ วิตกกังวลนะคะ ถ้าเกิดคุณกับเขาเป็นแฟนเก่ากันเนี่ย เขาก็ยังรู้สึกเครียดหรือกังวลกับคุณอยู่นะคะ ก็คือมันยังลืมเรื่องในอดีตไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณกับเขาไม่ใช่แฟนเก่ากันเนี่ย เป็นไปได้ว่าเขานะคะยังมีเรื่องเครียดๆในชีวิตนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะมีความรัก แล้วก็ถ้าเกิดเขาแบบเพิ่งอกหักมาเนี่ย เขาก็ยังลืมคนเก่าไม่ได้ค่ะ เขาก็เลยยังไม่มีเวลานึกถึงคุณค่ะ ถามว่าเขาชอบคุณหรือยังนะคะ ไพ่บอกว่า don't stop นะคะ เป็นไปได้ว่าคนคนนี้เนี่ยยังไม่ได้ชอบคุณ แต่มีแนวโน้มที่จะชอบคุณในอนาคตค่ะ คือไพ่บอกว่ามันมีโอกาสละ คือเขาเริ่มสนใจคุณ แต่ว่ามันยังไม่ถึงว่าชอบนะคะ เพราะอย่างที่บอกเขาอาจจะยังไม่พร้อม ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ถามว่าแล้วในอนาคตนะคะ เขาจะ take action กับคุณไปใน way ไหนยังไงนะคะ ไพ่บ่งบอกว่าเขานะคะจะทำให้คุณรู้สึก ตกที่นั่งลำบาก คือความสัมพันธ์ของคุณอะ มันไปต่อไม่ได้ คือแบบว่ามันไม่ใช่ว่าไปต่อไม่ได้ มันดูมีแนวโน้มไปต่อได้ แต่มันช้า แต่ว่าคุณก็ต้องรอ รอแบบความไม่ชัดเจน รอ หลายๆอย่าง มันทำให้คุณต้องแบบทุกข์ทรมาน คือแบบตกลงคนคนนี้คือจะเอายังไงกับฉันกันแน่อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือรอมานานแล้วนะ แต่คุณก็ยัง move on จากเขาไม่ได้ คุณก็เหมือน รอเขาอย่างใจเย็นนะคะ รอให้เขาชัดเจน รอให้เขารู้ตัวว่าเขาชอบคุณ เหมือนคุณจะค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะชอบคุณนะคะ ในคนคนกองนี้ ถามว่าความสัมพันธ์ในอนาคตของคุณนะคะ มีโอกาสพัฒนามากขึ้น แบบยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ประมาณช่วงไหนเนาะ A year from now นะคะ ประมาณ หนึ่ง ปีนับจากนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะว่าคุณอะรอเขาได้ค่ะ แล้วคุณก็ยังไม่ได้ move on จากเขานะคะ ก็ความสัมพันธ์ก็คืออาจจะพัฒนากันอีกประมาณ หนึ่ง ปีข้างหน้านะคะ ค่อนข้างจะช้าเลยทีเดียว มันเป็นไปอย่างช้าๆเนาะ แล้วความสัมพันธ์นะคะ มันจะพัฒนาไปในรูปแบบไหนนะคะ ไพ่บ่งบอกว่า trust นะคะ คือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันจะไปในแนวเชิงที่แบบรู้ใจกันมากขึ้นนะคะ มีการเชื่อใจ มีการเข้าใจ แล้วก็มีการเหมือน คล้ายๆว่ารู้ใจกันมากขึ้นค่ะ ก็เป็นแนวโน้มบวกนะคะ ที่จะเป็นโอกาสความสำเร็จก็อยู่ใกล้ๆนะคะ แต่ต้องใช้เวลาในการ take time นะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ ห้า นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ